ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ของข้าพเจ้านางสาวบังอร ภานุรักษ์ ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวบังอร ภานุรักษ์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 การจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าได้รับหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 สอนรายวิชาอิสลามศึกษาพุทธศาสนาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวนวันลาในรอบการประเมิน ข้าพเจ้าลาป่วยจำนวน 1 ครั้ง 1 วัน และลากิจจำนวน 1 ครั้ง 5 วัน ภาระงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 2. เป็นหัวหน้าโครงการอาหารกลางวัน 3. เป็นครูเวรประจำวันอังคาร 4. เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัด 1.1 นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้และจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ตัวชี้วัด 1.2 ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิด ตัวชี้วัด 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ตัวชี้วัด 1.4 เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำสื่อการสอนตามหน่วยการเรียนรู้มีการใช้สื่อในการสอนที่หลากหลายเช่น PowerPoint สิ่งของในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัด 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้มาพัฒนาและต่อยอดผู้เรียนต่อไป ตัวชี้วัด 1.6 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนโดยได้จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้โดยมีป้ายนิเทศและมุมประสบการณ์ต่างๆ ตัวชี้วัด 1.7 อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการไหว้ครูทุกเช้าและกิจกรรมโฮมรูมเพื่อพูดคุยอบรมชี้แนะแนวทางการปฏิบัติตนให้ผู้เรียนอยู่ในระเบียบวินัย 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัด 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจดบันทึกข้อมูลของผู้เรียนทุกคนเพื่อรวบรวมผลงานและดูพัฒนาการของผู้เรียนเพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป ตัวชี้วัด 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอเกี่ยวกับปัญหาพฤติกรรมด้านการเรียนและด้านต่างๆของนักเรียน ตัวชี้วัด 2.3 ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หัวหน้าโครงการอาหารกลางวันและหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเช่นการจัดสถานที่ในวันสำคัญต่างๆ ตัวชี้วัด 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้อง ข้าพเจ้ามีการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองเกี่ยวกับการมาเรียนการเรียนของนักเรียนเพื่อช่วยกันดูแลและพัฒนานักเรียนและประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆให้ทราบ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัด 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมต่างๆทั้งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาและอบรมออนไลน์เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัด 3.2 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการประชุมวางแผนแลกเปลี่ยนข่าวสารและความรู้ต่างๆกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ เช่น PLC โรงเรียนและ PLC ระดับสายชั้น ตัวชี้วัด 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้านำความรู้ที่ได้พัฒนาตนเองจากการอบรมหรือการค้นคว้าหาความรู้มาบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา 1. เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ข้าพเจ้าทำหน้าที่ให้คำแนะนำตักเตือนและดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ควบคุมดูแลนักเรียนทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ 2. เป็นหัวหน้าโครงการอาหารกลางวัน ข้าพเจ้าทำหน้าที่เช็คสถิตินักเรียนและทำบัญชีของโครงการอาหารกลางวัน 3. เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 4. เป็นครูเวรประจำวันอังคาร ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันควบคุมดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยของนักเรียน อบรมนักเรียนกำกับการปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธงและบันทึกรายงานการปฏิบัติหน้าที่แต่ละวัน 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายเช่นนำเต้นแอโรบิก องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักของศาสนาการแสดงออกถึงความเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นการเข้าร่วมงานในวันสำคัญต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 2 มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์ตรงไปตรงมาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบถูกต้อง ตัวชี้วัดที่ 3 มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้าพเจ้ามีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องชอบธรรมและกล้าแสดงความคิดเห็นหรือคัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตัวชี้วัดที่ 4 มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ ตัวชี้วัดที่ 5 มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นมีความรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถเพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 6 ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมปราศจากอคติและให้บริการผู้เรียนและผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 7 ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมไม่กระทำการใด ๆ ที่นำมาซึ่งความเสียหายต่อตนเองและทางราชการ ตัวชี้วัดที่ 8 เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคล ข้าพเจ้าปฏิบัติตนดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนเต็มความสามารถโดยคำนึงถึงสิทธิและโอกาสที่ผู้เรียนพึงได้รับให้ความเท่าเทียมโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตัวชี้วัดที่ 9 ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดถือประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพด้วยความศรัทธาในวิชาชีพและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 10 มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทเช่น มีความตรงต่อเวลาในการเข้าและเลิกปฏิบัติงานเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นสม่ำเสมอ แต่งกายถูกต้องตามข้อกำหนดของสถานศึกษา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทั้ง 3 ท่านเป็นอย่างสูงค่ะ